ได้รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ ไว้ใช้งาน service ง่ายด้วยเพราะเป็น Honda ภายในกว้างขวาง โอ้ยสารพัดประโยชน์คันนี้ สวัสดีครับ ดุ๊กนะครับจาก KNOW Name Channel นะครับผมเหมือนที่ทุกท่านเห็นครับ CRV ครับผมมันเป็นรถยอดนิยมนะครับที่ทางลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยนะครับว่ามีอีกไหมมีอีกไหมวันนี้เรามาพร้อมกับ CRV สองจุดสี่ EL นะครับรุ่นท็อปขับสี่ Navi สภาพสวย ๆ ไมล์ห้าหมื่นหน่อย ๆ ไมล์แท้ด้วยราคามากับสภาพที่สวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเนื่องจากว่า CRV มันมี สอง เครื่องยนต์เนาะก็จะมี สองจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดสี่ มีทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อและขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้เป็นขับ สี่ เครื่อง สองจุดสี่ เครื่องใช้เครื่องเดียวกับ Accord สองจุดสี่ โฉม จี เจ็ด จี แปด คันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ก็สิ่งที่ได้จะเป็นความปลอดภัยนะครับในทุกสภาพถนน แต่ด้วยความที่ว่าตัวเขาใหญ่เครื่องเขาใหญ่ก็ การสิ้นเปลืองก็ตามขนาดตัวแล้วกันเนาะประมาณ สิบ กิโลลิตรโดยประมาณนะครับโดยเฉลี่ยไฟหน้าก็จะมาเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมนะฮะมาพร้อมไฟตัดหมอกหน้านะครับล้อนะครับอันนี้ยางไซส์โรงงานเลยนะครับ สองสองห้าทับหกสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด ไฟเลี้ยวก็มาอยู่ที่ด้านบนกระจกมองข้างแล้วนะครับมองเห็นง่ายขึ้นมีบันไดข้างนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายรถกันนะครับกับอุปกรณ์ที่ติดรถครับด้านหลัง ก็จะมีที่ตัดน้ำฝนด้านหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์สองตัวนะฮะ เปิดฝาท้ายนะครับดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับฝาปิด สัมภาระยังสวยๆอยู่เลย นะครับแผ่นถาดท้าย ครับยางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์นะครับ สภาพสวยจริงๆครับคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่า เดี๋ยวไปดูความเนี้ยบภายในรถกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถัดจากดูภายนอกแล้วเราก็มาดูภายในกันนะครับคันนี้ก็ยังเป็นกุญแจสไตล์นี้อยู่เนาะก็ ปลดล็อกล็อกรถนะครับยังเป็นกุญแจแบบเสียบเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูกันนะครับดูเลขไมล์นะ ห้าหมื่นสามพัน สามร้อยสิบห้า สภาพข้างในยังสวยนะครับเบาะหนังสีดำพนักวางแขนใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองด้าน ขับไปต่างจังหวัดมันน่าจะสบายมากๆเนาะคันนี้เนาะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับไมล์ห้าหมื่นสามพันนะครับมาพร้อมเนวี่กล้องมองหลัง แอร์สองโซนในส่วนของฟังก์ชันช่องเก็บของก็จะ เหมือนเหมือนกันนะครับทั้งรุ่นขับสองและขับสี่ในใน generation ที่สามเนี่ยเนาะก็ช่องใส่แว่นตา นะครับไมโครโฟนเชื่อมต่อบลูทูธได้ สวิตช์ในส่วนของควบคุมแอร์เกียร์ห้า speed จอดเกียร์ว่างได้ตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับ ช่องเก็บของด้านล่าง ที่จุดบุหรี่ที่วางแก้วน้ำ ใส่เศษตังใส่เอกสาร โอ้ยสารพัด Honda นี่สารพัดประโยชน์จริงๆ เบาะหลังผมจะไม่พูดถึงเนาะเพราะว่าเรา ดูกันไปหลายคันแล้วสำหรับ CRV เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าครับ ว่าคันนี้ สวยๆแบบนี้ไมล์น้อยๆ ประวัติศูนย์ไมล์แท้ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเท่าไหร่ครับผม ครับผมดูกันไปทั้งคันแล้วทั้งภายนอกและภายในนะครับสำหรับ CRV สองจุดสี่ EL รุ่นท็อปปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่นหน่อยๆ คันนี้เนี่ยก็อยากให้ดูสภาพเนาะว่าสภาพนี้หายากจริงๆนะครับ ได้รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ ไว้ใช้งาน service ง่ายด้วยเพราะเป็น Honda ภายในกว้างขวาง โอ้ยสารพัดประโยชน์คันนี้ คันนี้มาพร้อมกับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสนใจยังไง คอมเมนต์ใต้คลิป แอดไลน์แอดนะครับ ไปพูดคุยกันกับน้องแอดมิน หรือว่าโทรตามเบอร์ที่เราลงไว้ก็ได้นะครับ อย่างที่ดุ๊กเคยบอกในทุกๆคลิปนะครับ รถสวยไมล์น้อย สภาพดีๆ ย่อมอยู่ไม่ค่อยนาน สนใจยังไงมาพูดคุยกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง KNOW Name และคาบานาน่าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ